เข้ามาดูในตลาดขายของมือสองนะครับ ของเก่าครับ ในนี้ก็จะมีพวกพระเครื่องนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูครับมันมีอะไรมั่ง ครับ ตลาดแห่งนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ มีพวกอะไหล่รถยนต์นะครับ งานไม้ครับ นี่ครับ งานไม้ครับวันนี้ ดูครับ <laughs> เตียง ชั้นนะครับ ดูครับ โต๊ะเก้าอี้ตู้ครับ นี่ครับตู้กับข้าวครับ
โอ้ยยืนสามมัดแล้วยังหิวข้าวอยู่เลย
วิทยุเทปเก่าๆครับ
ถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์พอรู้ไหม
มันเยอะครับวันนี้ คนเลือกก็เยอะ ของก็เยอะ ไปครับ
บาทครับ อ๋ออันนี้ก็20 บาทครับต้นนะครับ
จักรยานครับวันนี้ อุปกรณ์ไฟฟ้า เยอะ
ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ ทดก่อนนะทดก่อน
เป็ดก็มีครับวันนี้
10 บาทจ้า
นาฬิกาเก่า นี่พวกโน้ตบุ๊ก โอ้วันนี้คอมเยอะนะครับ ครับ อันนี้รองเท้านะครับ โอ้โห คนบานเลยครับรองเท้า โซนรองเท้าครับ เสื้อผ้า ครับ พวกไม้กอล์ฟครับวันนี้ ครับ เยอะครับ พระเครื่องก็เยอะครับวันนี้ อันนี้จะเป็นซีดีหนังซีดีเพลง อะไรครับ อะไรก็ไม่รู้ โซลาร์เซลล์ก็มีครับ พัดลม เยอะ
ไม่เรียนประสาทมา
บอลพัดลม
มาพูดไปแล้วเขาบอกว่าจะมาแต่เขาเดินไม่ไหวลูกเขาไม่ให้มา
ไฟฟ้า เยอะครับ เอาไปดูต่อ
นี่เล่าไอริส
อันนี้เสื้อครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับตัวละ20 <laughs> เยอะแยะ ครับ10 บาทก็มีนะครับผมไม่รู้จะอะไรจะถูกปานนั้น
เก่านะครับเก่าเก่าอยู่นี่นะครับ
ข้างนอกก็จะเป็นพวกรองเท้าครับ กางเกงยีนเก่าๆครับใครดูเป็นก็มีเงินนะครับ มีราคาครับ นี่ครับพวกเครื่องมือครับ เยอะแยะหมด ครับ เยอะ
ต้องรับรู้ถ้าไม่รับรู้ไม่ได้อะไรคืออะไร
เยอะ เครื่องมือไม้เครื่องมือครับ นางกวักไม่รู้ที่ไหน
นั่งรถมา
วันนี้ครับได้เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับหลังยัน8ทิศนะครับ ครับอันนี้ครับอันนี้ย่อมสวยหน่อยนะครับผมอันนี้ได้มาแค่1ใบแดงนะครับ ฮะถ้าเกิดสวยๆนี่เป็นพันนะครับผมมีกำไรแล้วครับผมเดี๋ยวไปปล่อยครับขอบคุณครับ